ช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์นี้นะครับ มีใครวางแผนที่จะไปเที่ยวไปเดิน trek ไป hike ต่างประเทศไหมครับ วันนี้นะครับผมจะหยิบเป้เป็นเป้ตัวอย่างละกันมาให้ดูนะครับว่าสมมติเราไปเดินแบบ Dayhike นะครับเดินจากเช้าเย็นกลับแต่จะเดินระยะไกลหน่อยจะวันละ 6-7 ชั่วโมงนะครับถ้าเป้ใบเล็กไปเราจะเอาอะไรใส่ไปในเป้นี้บ้างครับอย่างอันนี้นะครับผมใช้เป้ขนาดประมาณ 22 ลิตร ก็สามารถจะใส่ของที่เราใช้ใน 1 วันของเราในการเดินทางถ้าจะเดินไกลหน่อยก็สามารถจะใส่อันนี้น่าจะพอนะครับก็อันนี้คือ Gregory Ario 22 นะครับก็เป็นเป้ขนาด 22 ลิตร ข้อดีของมันก็คือมันจะมีเฟรมมีโครงอลูมิเนียมข้างหลังนะครับเวลาสะพายมันก็จะไม่ค่อยหนักถ่ายน้ำหนักลงที่เอวได้ส่วนหนึ่งตัวเป้มันจะเป็นทรงแข็งขึ้นนะครับแล้วก็มาพร้อม rain cover ด้วยถ้าฝนตกก็สามารถจะดึงออกมาคลุมเป้เราข้างนอกกันไม่ให้เป้เปียกได้ครับสำหรับเป้ขนาดนี้นะครับประมาณ 22 ลิตร อย่างที่บอกก็ใส่ของหลายๆอย่างนะครับถ้าสมมติเราไปเดิน Dayhike เดินระยะไกลหน่อยนะครับอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่น่าใช้เอาไปด้วยก็คือพวกไม้เท้า trekking pole นะครับสามารถจะเดินให้เราช่วยเดินได้ง่ายขึ้นในขณะเดียวกันถ้าเส้นทางที่ชันมันก็ช่วยในการทรงตัวของเราได้เยอะนะครับอย่างตัวนี้คือจะเป็นตัว Leki ตัว Makalu FXTA นะครับมันจะเป็นแบบที่ถอดเป็น 3 ท่อนได้มันจะอันเล็กหน่อยนะครับเวลาถอดออกมาแล้วเนี่ยหยิบออกมาให้ดู น้ำหนักค่อนข้างเบาแล้วก็อันเล็ก มันจะเล็กกว่าถ้าเป็นทรงไม้เท้าเดินป่าปกติครับเวลาเราเก็บแล้วเนี่ยมันอันค่อนข้างยาวค่อนข้างใหญ่ข้อดีของตัวนี้คือมันพับเป็น 3 ท่อนมันก็จะเบาเล็กนะครับ มาพร้อมถุงแบบนี้ก็ใส่ไว้ในเป้เราก็ไม่เกะกะติดไปแบบนี้ได้เลย ดัดไปที่เป้ข้างหน้าตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ถ้าไปเดินทั้งวันนะครับแน่นอนก็ต้องมีกระติกน้ำมีขวดน้ำใส่น้ำของเราไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขวดน้ำของ GSI แล้วก็ผมจะมี option เสริมขึ้นมาตัวนี้คือตัวฝาตรงนี้ครับจะเป็นตัวเป็นไส้กรองนะครับของตัว Platypus Day Cap มันจะเป็นฝาพร้อมไส้กรองที่เป็นชุดขายแยกที่สามารถจะมาใช้กับขวดน้ำหลายยี่ห้อได้นะครับการที่เรามีเป็นไส้กรองแบบนี้ก็คือเวลาเดินไปในเส้นทางที่ถ้ามันมีแหล่งน้ำมีลำธารอะไรอยู่เนี่ยเราสามารถจะเอาขวดไปตักน้ำในธรรมชาติขึ้นมานะครับแล้วก็ปิดฝาไส้กรองตรงนี้ไป แล้วก็สามารถจะยกดื่มดูดกินได้เลยนะครับได้เป็นน้ำสะอาดออกมาเลยเราก็จะได้ไม่จำเป็นต้องแบกน้ำไปเยอะมากสมมติเราเดินทางไกลแต่เรารู้ว่าเส้นทางของเราเนี่ยมีแหล่งน้ำระหว่างทางนะครับก็ใช้เป็นขวดแบบนี้ที่มีไส้กรองในตัวแบบนี้ก็สะดวกแล้วก็ใช้งานได้ง่ายครับในเป้ด้านในนะครับก็แล้วแต่เราจะใส่ของอะไรไปของประจำตัวส่วนตัวต่างๆนะครับอย่างถ้าผมใส่ไปก็จะมีเสื้อหนาวนะครับตัวนี้เป็นตัว Fjällräven Expedition Pack Down จะเป็นเสื้อหนาวดาวที่มันเก็บพับเป็นถุงในตัวได้แบบนี้ก็ข้อดีคือมันเก็บได้เล็กนะครับแล้วก็เบาเราใส่ไปในเป้เวลาเราไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยมันก็สะดวกแกะออกมาก็ เป็นเสื้อดาวเสื้อหนาวอุ่นๆแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่แบบนี้ ออกมาเป็นเสื้อหนาวแบบนี้ได้เลยครับแล้วก็ถ้าสมมุติเราเดินทั้งวันนะครับก็อาจจะต้องมีพวกชุดหม้อชุดเตาติดไปนะครับเผื่อทำอาหารตอนกลางวันนะครับถ้าเรามีมาม่ามีอะไรไปก็สามารถทำกินได้ หรือว่าจะต้มน้ำต้มกาแฟนะครับเรามีหม้อมีเตาชุดเล็กติดไปสักชุดหนึ่งก็ สะดวกเวลาอยู่ทั้งวันนะครับอย่างนี้มันก็จะเป็นชุด ของ MSR นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Pocket Rocket Trail Mini Kit นะครับก็คือจะมาพร้อมกับหม้อแล้วก็เตาเราสามารถจะเก็บแก๊สเก็บทุกอย่างไว้นี้ได้ มีตัวเตาหัวถังนะครับ มีแก๊สกระป๋อง มีหม้อ เป็นชุดที่สามารถจะดึงออกมาใช้ได้ครับ แล้วก็เผื่อถ้าเราเล่นน้ำนะครับ หรือว่าแค่ฝนตกเปียกเราอยากเช็ดตัวก็ติดผ้าเช็ดตัวไปสักอันครับ อย่างพวกผ้าเช็ดตัวน้ำหนักเบาอย่างนี้PackTowl Ultralight นะครับ มันก็น้ำหนักเบาเก็บเล็กแล้วก็แห้งเร็วนะครับ เราติดใส่เป้ไว้เวลาที่ไปเดินป่าต่อให้เป็น day hike เนี่ยผมว่าเราได้มีโอกาสใช้แน่นอนครับ แล้วก็ถ้าใครไปในที่ที่อากาศหนาวนะครับ ก็แนะนำว่าบางทีเราติดตัวนี้ไปก็ดีมีไว้ดีกว่าไม่มีครับ อย่างตัวนี้คือเป็น emergency blanket นะครับ เป็นผ้าห่มฉุกเฉิน ถ้าเกิดมันหนาวเรามีอะไรขึ้นมาเราก็สามารถแกะมาห่มใช้ตัวเราให้สร้างความอบอุ่นได้ครับ แค่นี้นะครับก็จัดเป้สำหรับเดิน day hike เวลาเราไปเดินป่า 1 วันได้แล้วครับ เช้าเย็นกลับแล้วแต่เส้นทางนะครับ ไกลแค่ไหนเราจะใส่ขนมของกินนะครับ อาหารแล้วแต่เป้เนี่ยขนาดประมาณนี้20 กว่าลิตรเนี่ยครับก็สามารถจะใส่เสื้อหนาวอาหาร แล้วก็อุปกรณ์ในการเดิน trekking ของเรานะครับ เดิน hiking นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้เท้ากระติกน้ำเตาหม้อช่วยเล็กใส่ไปในเป้แล้วก็พร้อมเดินทางแล้วครับ